รบกวนพี่บิ๊กช่วยเลือกคอร์ส agent หน่อยครับ ได้ครับผม เดี๋ยวจบตานี้เลยเดี๋ยวเราไปดูคอร์ส agent กัน agent คือตัวไหนวะไอ Magic Knight ใช่ไหม JWFH โฮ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 มันกะมาเจาะโดยเฉพาะเลยนี่หว่าไอ้เปรตนี่มันต้องเล่นแง่กับเราแน่ๆ สมมุติถ้าเราแบนจินน้ำคอร์สครูต้องบิกินี่นักร้อง อ๋อ agent ไม่ใช่ Magic Knight นี่นะ ข้างเขาไม่มีตัวเกาะแตก ถ้าเราแบนจินน้ำนี่ไงเล่าตัวเกาะแตกมาแวว Holy fucking shit ถ้าเป็นอาร์คไฟล่ะ เรารีบแบนไปหน่อยวะใช่เรารีบแบนไปหน่อยตานี้นะ แต่ได้แหละ เราพลาดได้หนึ่งครั้งนะทุกคนเราสามารถตายได้หนึ่งที พี่แต่ก่อนจานชอบเรียก AV อะเฮ้ยผมไม่เคยเรียก agent ว่า AV นะเว้ยทุกคน ส่วนมากผมก็เรียก agent อะผมไม่ชอบเรียกมอนว่า AV อะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีทางเรียกมอนว่า AV อยู่แล้วนะเกรดเราจะแซงป่าวะไม่น่าแซง เฮ้ยอาร์คครับ มึงธาตุไฟเพื่อนฮัลโหล โอ้ยปวดหัวว่ะ Summoners War แม่งเป็นเกมตลกไอ้เปรตเอ้ยแม่งกระตุกจิตกระชากใจชิบเป่งเลยว่ะ เฮ้ยผมเอาอาร์คไฟมาเพื่อที่ว่ามันจะได้ลบเราไม่ติด stun อย่างน้อยๆถ้ามันลบติดจะได้ stun ไม่ติดนี่มึงล่อทุกอย่างเลยเพื่อน เอาทุกอย่างเลยเอาทุกอย่างเลย EX ก็ไม่มา โอ้โห กูเลยยังเซ็ง เป็นใครใครก็เซ็งอีนี่เจอแบบนี้เป็นใครใครก็เซ็งแม่งเอ้ยไอชิบไม้ระเบิดที่อาร์คโดนอยู่ตอนนี้เฮ้ยเมื่อกี้มันฮิวใครทุกคนผมไม่ได้ดู เมื่อกี้อาร์คมันฮิวใครอะ ไม่ฮิ สวย ไอเวนไอเวนเมื่อกี้อาร์คมันฮิวใครเมื่อกี้เอ็กคอมมันฮิวให้ นี่ขนาดต่อให้เสียไป turn หนึ่งนะ ต่อให้ ก็ต้องตีอ่ะ อ้าว อ้าวอ้าวแต่เราก็จะเสียชีวิตอยู่ดี แปะพิษ โมะ
Nope.
แม่งเอ้ยกูแล้วไม่อยากตีมึงเลยให้ตายเถอะ ทำไงดี สตัน
Nope.
เฮ้ย
Nope.
มันต้องมีสักครั้งที่มันไม่ขี้แล้ววะ มันต้องมีสักครั้งที่มันไม่ขี้แล้ววะ
Nope.
เอาสิวะมันจะขี้ทุกดอกก็ให้มันรู้ไป ยืนกันเป็นบอยแบนด์ขนาดนี้ ถ้ามึงชนะนี่แม่งไม่ใช่แล้วนะ stun ทุกคนครับผม ถ้าเราแปะพิษติดนะขอแค่แปะพิษติดอะ critical มัน critical อยู่แล้วถ้า critical เนี่ยมันจะแปะพิษ 100% 3 2 1 ไป เฮ้ย
Nope.
ดูดเลือดคืนมาก่อน มึงก็ยังจะอุตส่าห์ขี้อีกนะเบ้าอย่าฆ่า DK มาเราซื้อเวลาให้ DK อีกนิดนึงแปะพิษหน่อยเพื่อนกูไหว้ละ DK แปะพิษให้กูหน่อย
Nope.
ทำไมอะเพื่อน แปะพิษโง่ๆมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ <sighs> สตัน เนี่ยขอแค่แปะพิษติดอะเพื่อนสร้างความเสียหายต่อเนื่อง2 turn แม่งไม่ได้เขียนเปอร์เซ็นต์เพราะแม่งติด 100%
Nope.
<laughs> ทำไมอะ ดูดเลือดคืนมาก่อนดูดเลือดคืนมาก่อนมากูกลับมา4ตัวแล้วกูกลับมา4ตัวแล้วให้มันรู้ไปอีเปรตเอ้ย ยืนกันเป็นบอยแบนด์แล้วเนี่ยเอามึงไม่ลงเนี่ยอีเวน เอาสิเอาสิยืนเป็นบอยแบนด์เดี๋ยวก่อนคิวไอ้นี่ก่อน มาขอแคปรูปเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เถอะถ้ากูแพ้แล้วก็นะ ไม่ถูกต้องแล้วล่ะ มึงไม่ถูกต้องแล้วล่ะไอ้เปรตไม่ติดพิษอีก มามึงมา มึงมามึงมา มึงมาแปะพิษ skill 2แปะพิษ มึงมายังอีก ต้านทานทุกคนเมื่อกี้แปะพิษติดนะแต่แม่งต้านทานดูดเลือดขึ้นมาก่อน เลือดดูอีกเต็มแล้วเว้ย stun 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 อ้าวกู stun เองอีกชิบหาย เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ แม่งเอ้ยทอเลนได้แล้วเนี่ยแปะพิษเถอะ DK สักรอบอะ โอ้ต้านทานทุกคนมันแปะพิษติดนะเว้ยไม่ใช่ว่า DK ผมแปะพิษไม่ติดนะเว้ยแปะพิษติดแต่แม่งอีเมลเปรตนี่แม่งต้านทานโคตรเซ็งแล้วมึงจะหลุดมาไม่ขี้สักดอกไม่ได้ได้ไงวะมึงขี้อีกแล้ว ไม่ขี้ สวย อยากให้ขี้มึงไม่ขี้ กูละอย่างเซ็งเลย โอเคกูออกก็ได้เพื่อน <laughs> เหนื่อยว่ะสุดท้ายกูต้องออกจริงๆอะเนี่ยกูกลับมา4ตัวแล้วให้มันรู้ไปอีเปรตเอ้ย ยืนกันเป็นบอยแบนด์แล้วเนี่ยเอามึงไม่ลงเนี่ยอีเวน
มหากาพย์ 1 รุม 4
แย่ว่ะแพ้เฉยแม่งโคตรแย่แปะพิษไม่ติดไอแมวมึงเลส 6,000 หรือไงวะมึงไม่ใช่เลส100แล้วอาร์กูก็เลส100 stun เป็นขี้อะทุกคน stun เป็นขี้ไอ stun ยืนเป็นสักกระเบือโง่